ช่วยสมาชิก ดอกเบี้ยถูก แต่ของโคราช เอาดอกเบี้ยส่วนต่างไปใส่ให้สหกรณ์มีความเข้มแข็ง ความเข้มแข็งของสหกรณ์ไม่ได้อยู่ที่หุ้นเยอะหรอกครับ อยู่ที่เงินทุนสำรองเยอะ นะครับ ทุนสำรองเยอะเท่าไหร่นั่นแหละคือความเข้มแข็ง มันจะมีคำอยู่คำหนึ่งอยู่ใน PowerPoint คำว่า สหกรณ์มั่นคง มั่งคั่ง แล้วก็ยั่งยืน ใครทำได้เร็วกว่าใครถึงเป้าหมายก่อน สมาชิกอยู่ดีกินดีแบบ ยั่งยืนครับ เพราะอะไรเพราะมันเป็นดอกเบี้ยต่ำแบบความยั่งยืน ความยั่งยืนเกิดจาก ข้อมูลตัวเลขภายในของสหกรณ์เองมันส่งผลให้การบริหารมันเกิดการยั่งยืน การบริหารที่ยั่งยืนมันก็อยู่ที่รูปแบบวิธีคิด และสมาชิกก็ต้องเข้าใจด้วยว่าสิ่งเราต้องการอะไร ผมพูดกับสมาชิกว่า ท่านอยากจะได้ดอกเบี้ยขึ้นขึ้นลงลงตามสภาวะหรือเราอยากได้ดอกเบี้ยที่ต่ำแบบตลอดไป มันต้องยอมเสียสละสักปีสองปี ของโคราช วันไปเลือกตั้ง นะครับก่อนหน้านี้จ่ายคนละ1,000 25,000 คนที่ไปเลือกได้ก็25 ล้าน ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรียกร้องน้ำมันแพงขอไป 1,500 เพิ่มขึ้นอีกครึ่งหนึ่ง ก็25 ล้านกว่าอีก12 ล้าน5เอาง่ายๆอีก2 ล้าน 5 แล้วก็40 ล้านประมาณนั้นแหละ ปรากฏว่าไอ้200 ล้านที่ผมใส่เข้าไปเนี่ย เอาไปปล่อยสมาชิกกู้ปีหนึ่งใช่ไหมครับสมมติว่าร้อยละ6 100 ล้านเราก็ได้6 ล้าน200 ล้านเราก็ได้12 ล้าน นี่เราได้มาคืนแล้ว ฉะนั้นการที่เราจะใช้เงินออกไปเนี่ยมันต้องมองว่าอะไรมาทดแทนได้ นะครับอะไรมาทดแทนได้ ฉะนั้นตรงนี้ผมพูดผมให้น้ำหนักนานพอสมควรนะครับเมื่อก่อนเนี่ยของผมก็เลี่ยๆเหมือนท่านนี่แหละแต่ของโคราชเนี่ยถ้านับทุนสะสมตามข้อบังคับ ทุนสะสมอื่นๆด้วยอยู่ประมาณสัก 6.6 6.7 นะครับก็เรากำลังไต่ขึ้นไต่ขึ้น ต่อไปนี่ท่านดูข้อนี้ ลูกหนี้เงินกู้ทั้งสิ้นต่อสินทรัพย์รวมท่านเห็นไหมเนี่ย โคราช 94 มีเงินอยู่100 บาทโคราชอยู่ที่สมาชิกอยู่94 บาท แต่บ้านท่านเงิน100 บาทอยู่ที่88และไอ้11 บาทกว่าๆไปอยู่ไหนมันไปอยู่ตอนท้ายของท่านเนี่ย10 บาท 74 สตางค์ นี่คือบรรพบุรุษของท่านกรรมการที่มาบริหารบ้านท่านเนี่ยได้ทำประโยชน์ว่าไม่ได้หารายได้ มาจากดอกเบี้ยสมาชิกอย่างเดียว เอาเหตุนี้ไปอ้างได้ ว่าเรากำลังจะทำให้สหกรณ์นี้เข้มแข็งมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน สมมุติว่าเอาเฉพาะไอ้88เนี่ย มาปันผลแจกกันคืนนะไอ้ส่วน 10.74 เนี่ยขอเอาไปสร้างความมั่งคั่ง ยั่งยืนในอนาคต ผมไม่รู้ว่าท่านปันผลเท่าไหร่ปีที่แล้วเนี่ย5 บาทเฉลี่ยคืน คิดดีๆท่านปล่อยกู้ล้านหนึ่ง ท่านได้ดอกเบี้ย 55,000 ถูกไหมครับ ท่านลองกดเครื่องคิดเลขที่ 55,000 คูณด้วย12เป็นเงินเท่าไหร่12 5 6 12 5 6 10ก็เป็น66 6,600เอา 6,600 ไปลบ 55,000 เหลือไม่ถึง5 บาท ท่านปันผล5 บาทกินตัวใช่ไหมเนี่ย ท่านใช้คำว่ากินตัวไหม หมายความว่า เมื่อคิดดอกเบี้ยจริงแล้วเนี่ยต่ำกว่า5 บาท เพราะเราใส่เฉลี่ยคืนไป12ขอสักนิดได้ไหม เอาตรงนี้นะเอาแค่เสมอตัวก่อน ขอตรงนี้ไปใส่ทุนสำรอง เพื่อความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนทำไม่กี่ปีหรอกครับ ไม่กี่ปี ฉะนั้นหลักคิดบริหารปีนี้เพื่อปีนี้ ต้องปรับอีกนิดนึงบริหารปีนี้เพื่อปีหน้าและปีต่อๆไป มันจะส่งผลให้สหกรณ์เข้มแข็งมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน และสุดท้ายมันจะตกที่สมาชิกครับ อุดมการณ์ของสหกรณ์บอกว่าการช่วยเหลือตนเองผมพูดแบบสรุปนะครับการช่วยเหลือตนเองการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน จะทำให้สมาชิกอยู่ดีกินดีนี่พูดแบบสรุป แล้วพวกท่านมีหน้าที่อะไรท่านรู้ไหมที่ท่านมาบริหารสหกรณ์ หน้าที่ของพวกท่านที่มานั่งวันนี้คือการเสนอการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ช่วยเหลือตนเองเป็นเรื่องของสมาชิกช่วยเหลือซึ่งกันและกันเป็นเรื่องของกระบวนการสหกรณ์ที่จะออกกฎออกกติกาออกระเบียบ เงินฝากดูแลคนที่มีเงินมาฝากให้เกิดประโยชน์ ออกระเบียบเงินกู้ให้คนที่กู้เงินเกิดประโยชน์จัดสวัสดิการให้กับสมาชิกเป็นหน้าที่ว่าเราทำได้แค่ไหน สุดท้ายมันก็จะกลับมาว่า แล้วเราจะทำปีต่อปีหรือเราจะทำไปแบบมองวันข้างหน้า ผมเชื่อว่าวันนี้ สหกรณ์เนี่ยผมดูสหกรณ์ที่ท่านนำเงินไปฝาก ครูร้อยเอ็ดครูยโส เนี่ย ที่เราเห็นว่าเขาใหญ่เขาโตเนี่ยเขายังเป็นลูกค้าเรานะเป็นลูกค้าตั้งพี่ใหญ่สองคนเนี่ย นั่นมันหมายถึงเรามีความเข้มแข็ง แต่สิ่งหนึ่งอย่าไปพูดนะครับ เอาไปฝากเขา3.50 บาท 3.70 บาท เวลามาให้เรากู้ตั้ง5.50 บาท มันคนละมิติกัน ท่านเข้าใจคำนี้นะมันคนละเรื่องคนละประเด็น เพราะอะไรเพราะเรื่องปล่อยกู้ก็คือเรื่องปล่อยกู้การนำเงินไปลงทุนก็นำเงินไปลงทุน ท่านรู้ไหมว่าในเล่มนี้ เขาบอกว่าสหกรณ์เนี่ยมีรายได้มาจากอะไรบ้าง อยู่ในเล่มครับท่านไปเปิดดู รายได้ของสหกรณ์หนึ่ง มีรายได้จากดอกเบี้ยสมาชิก สองมีรายได้จากการนำเงินไปฝากธนาคาร สามมีรายได้จากการนำเงินไปฝากสหกรณ์อื่น สี่มีรายได้จากการนำเงินไปลงทุน มันจะมีหลักๆอยู่4ตัว แต่ของท่านนี่มันเพิ่มไปอีก รายได้จากลูกหนี้พิพากษาลูกหนี้ผลภาพก็ไม่เป็นไรเพราะว่าอันนี้มันก็ไปไปมา รายได้หลักๆมันอยู่ประมาณนี้แล้วก็รายได้อื่นๆค่าบำค่าสมัครค่าถ่ายเอกสารค่าอะไรก็ว่ากันไป ทีนี้ ท่านไปดู บ้านท่านนี่เก่งกว่าผมอีก พอไปดูรายละเอียดนะ ปีที่ผ่านมาเนี่ยสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครราชสีมา มีรายได้จากดอกเบี้ยสมาชิก อยู่ที่ 97.5 97.5